三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไอสตามโลกธาตุไปดิ ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel ARTORNATIVE กับ Channel ARTORNATIVE นะครับผมคุณกำลังอยู่กับ YouTube ของช่องของกระผมเองนะครับผมก็คือ Channel Channel ARTORNATIVE นั่นเองนะครับผมหรือชื่อเต็มก็เป็น Artornative Gamer ป่าวะเออนะครับผมโลโก้ก็นี่ครับผมหน้าตาอย่างเงี้ย นะครับผมก็ขอขอบคุณก่อนอื่นนะครับผมใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคลิปที่พี่ลงทั้งหมดด้วยนะครับผมอย่างคลิปล่าสุดที่พี่ลงก็จะเป็นนี้นะครับผมสอนจัดซับเหรียญนะครับผมแล้วก็มีพวกลูฟี่ด้วยนะเออนะครับผมยังไงลองเข้าไปดูกันได้นะครับผม สนุกสนานกันตามอัธยาศัยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็สามารถติชมกันได้นะครับผมทุกคลิปพี่ตัดต่อเองและพากย์เองทั้งหมดนะครับ โอเคน้องๆครับผมเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปนี้ไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะครับ จะมาพูดคุยและ ชี้แจงนะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมคลิปนี้ชี้แจงเกี่ยวกับ เรื่องที่เคยเป็นประเด็นและกำลังจะเป็นประเด็นจาก channel พี่นะครับผม นั่นก็คือในส่วนของเอ่อการก๊อปนะครับผมก๊อปของฝากนักก๊อปก็ได้ปะ เออของฝากนักก๊อปนะครับผมคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับน้องๆพี่จะเกริ่นให้น้องๆได้ฟังถ้าใครติดตามพี่มาสักระยะหนึ่งคงจะรู้เรื่องนี้นะครับผม ก็คือ มันมีเหตุการณ์นะครับผมก็คือช่วงหลังมาเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ นะครับผมจากอาอาจจะเป็นผู้ที่ติดตามใหม่ๆหรือเปิดฟลุกเปิดเข้ามาดูอะไรประมาณนี้นะครับผม พอมีการเปิดเข้ามาดูเนี่ยก็ เอ่อคงจะเป็นผู้เล่น One Piece Bounty Rush อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เห็นผมทำช่องก็เข้ามาดู ทีเนี้ยผมก็ได้รับการคอมเมนต์ประมาณว่า คำพูดคุ้นๆอ่าอาจจะมีบางบริบทบางคำพูด นะครับผมบางศัพท์ที่ผมพูดนะครับผมเช่นแบบ ยึดโลกาไปดิ เตะโลกาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อีกมากมายนะอีกมากมายจริงๆมันมีหลายคำนะผมก็เอ่อเข้าไปดูคลิปตัวเองบ้างนะครับผม ก็เห็นว่ามันก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วผมก็ได้รับการคอมเมนต์จากอาจจะเป็นขาจรที่เข้ามานะครับผม ก็คอมเมนต์ประมาณว่า เอ่อซ้ำไปก๊อปปี้ไปซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมคุ้นๆนะคำพูดนี้ทำไมต้องก๊อปอะไรเงี้ย ผมเวลาผมเจอคอมเมนต์แบบนี้วิธีการรับมือของผมเองนะครับผมผมก็ได้ทำการ เอ่อพิมพ์เขาเรียกว่ารับมือพิมพ์ตอบไปว่า เอ่อถ้าไม่ชอบก็ขออภัยนะครับอ่าประมาณนี้นะถ้าเท่าเท่าที่ผมคอมเมนต์มาจะเป็นลักษณะแบบนี้มาตลอดนะครับผม จนคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าคลิปอะไรนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์ว่า อ่าอันเนี้ยค่อนข้างออกแนววิจารณ์แล้วค่อนข้างแรงอยู่นะครับผมนั่นก็คือ channel นี้ไม่มี character เลยนะครับผมคำพูดก็ก๊อปจุดๆๆมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ พี่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำคลิปชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการที่คำพูดเหมือนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะก็อันดับแรกนะครับที่พี่ชี้แจงคือเรื่องของคำพูดนะครับผม พี่ก็ แค่จะบอกว่าคำพูดมันเป็น action นะครับผมของพี่เวลาพี่เล่นเกม onepiece bountyrush นะครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่พี่จะทำ YouTube ตั้งแต่แรกเลยนะ พี่เป็นคนเล่นเกม One Piece เนี่ยแล้วเป็นคนออก action ออก action หมายความว่ายังไงนะครับผมพี่เคยไปนั่งร้าน Starbucks นะครับผมแล้วพี่นั่งเล่น One Piece พี่แม่งแหกปากอยู่คนเดียวอ่ะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube เลยนะเว้ยเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่เป็นคนออก action เป็นคน entertain นะครับผมแล้วก็ตอนที่พี่ทำ YouTube แรกๆเลยนะครับผมจนขึ้นมาอยู่ประมาณพัน sub ได้นะครับผมพันสองพัน sub เนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่พี่ไม่เคยพูดคำพูดแบบนี้เลยนะครับที่ที่ที่เขาบอกว่าพี่ก๊อปนะครับผมพี่ไม่เคยโตมาจากคำพูดแบบนี้นะเออนะครับผมพี่โตมาด้วย content ด้วยเอ่อ character ที่พี่มีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องของการออกลีลาการพากย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เออพี่มาต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าถ้าเท้าความจริงๆเนี่ย พี่จะมารู้สึกว่าก้าวแรกของการทำ YouTube ของพี่จริงๆในเกม One Piece เนี่ยก้าวแรกจริงๆที่มองเห็นภาพชัดที่สุดคือการที่พี่เริ่ม stream นะครับผม ตอนที่พี่เริ่ม stream เนี่ยพี่มีคนรู้จักจาก YouTube ประมาณนึงแล้วจนพี่ไปโปรโมตตัวเองในเพจในอะไรก็ตามเนี่ยจนทำให้ยอด sub ถึง หนึ่งพัน sub นะครับผมตอนนั้นยังไม่ถึง หนึ่งพัน sub เลยถ้าใครจำได้น่าจะประมาณ สามสี่ร้อย sub ไม่เกินนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นพี่ไม่มีการ พูดคำเหล่านี้เลย หมายความว่าคนดูที่ดูพี่ช่วงนั้นก็ไม่ได้บอกว่าพี่ก๊อปปี้นะครับผม แล้ว character ในช่วงที่ สองสามร้อย sub เนี่ยมันก็คือ character ในปัจจุบันนึกออกปะ เข้าใจปะมันก็คือปกติมันคือเหมือนเดิมเลยนะครับผมตอนนี้จากสี่ร้อย sub ก็กลายเป็น สี่พัน sub จะ ห้าพัน sub เนี่ย และในอนาคตจะเป็นกี่ sub ว่าไปเนี่ยผมก็ยังเหมือนเดิม แค่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยผมอาจจะนะครับผมอาจจะมีบางคำพูดที่ผมอาจจะไปเอาประมาณว่าพูดแล้วติดปาก ประมาณว่าเราเล่นกับในคนใน Discord แล้วเราไปติดปากเราพูดอะไรประมาณนี้จนเรามาพูดใน stream มาพูดในการพากย์คลิปแค่นั้นเองอะ พอพอมีการพากย์แล้วปุ๊บซึ่งแน่นอนว่าขาจรที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะไม่เข้าใจก็จะบอกว่าผมก๊อปเพราะคุณดูคลิปล่าสุดแต่คุณคุณไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับผมหรือว่าเอ่อไม่เคยเอ่อเขาเรียกว่าดูการเติบโตของผมในก่อนหน้านี้ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าผมก๊อปทุกอย่างจริงๆเนี่ยถ้าผมก๊อปทุกอย่างมาเนี่ย ผมไม่มีทางโตได้นะ ผมไม่มีทางโตได้นะครับผมจะโตด้วยคำพูดเหล่านี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับอันนี้จริงๆนะเออแล้วก็ช่วงหลังมาผมพยายามลดลดคำพูดเหล่านี้เพื่อไม่ให้เจอคอมเมนต์แบบนี้ด้วยนะครับผมเพราะอยากให้ดูที่เนื้อหาและคอนเทนต์สำหรับคอนเทนต์เนี่ยน้องดูเอาง่ายๆนะคอนเทนต์ของผมเนี่ยเป็นในเชิงเทคนิคนะครับผมคือผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่เล่นไม่เก่งถ้าวันนี้น้องท้าผมหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมแพ้เลยดีกว่านะครับผมต่อให้ตัวผมจะโหดโคตรพ่อโคตรแม่นะครับผมคุณเวลร้อยมาผมก็แพ้ แต่ถ้าให้ผมเล่นเป็นทีมผมอาจจะพอสู้คุณได้นึกภาพออกไหมเออเพราะผมมีเทคนิคมีเชิงมีมีเขาเรียกว่าเชิงมีชั้นเชิงในการเล่น ซึ่งเกมนี้ถ้ามีถ้ามีความโหดอย่างเดียว มันไม่ได้โหดนะครับผมมันต้องมีชั้นเชิงบ้างนะครับผมดังนั้นสิ่งที่พี่แนะนำน้องๆที่ผ่านมามันจะเป็นเชิงเทคนิคไม่ได้เชิงว่าเอ้ยมึงต้องหนึ่งหนึ่งได้มึงต้องเก่งอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ใช่นะจะเป็นในเชิงเทคนิคและคอนเทนต์เรื่องของการนำเสนอนะครับผมนำเสนอยังไงให้ดูเป็นภาพยนตร์นำเสนอยังไงให้ดูเป็นการ์ตูนไม่ใช่เป็นเกมพี่ก็พยายามนำเสนอมาหลายรูปแบบแล้วก็พี่อินกับเกมนี้พอสมควรนะครับผมดังนั้นน้องๆจะรับรู้ได้เวลาดูคลิปพี่น้องจะอินตามพี่นะครับผมนะเออผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมจะอินว่าเออพี่ต้อนำเสนอแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้เออเราก็อินตามสิ่งที่พี่ต้อนำเสนอนะครับผมดังนั้นสิ่งเหล่านี้คุณจะมาบอกว่าผมไม่มี character เนี่ย ผมก็แปลกใจนะครับผมคือวันนี้คุณตัดสินจากที่ ผมแต่งตัวซ้ำกับชาวบ้านเขาไม่ได้นะ การการที่ผมพูดพูดเหมือนชาวบ้านเขาบางบริบทนะครับผมบางคำพูดหรือ character บางอย่างการ action เนี่ย ไปซ้ำกับคนอื่นเนี่ย หนึ่งผมจะตอบว่าคนแบบนี้ไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะดังนั้นเนี่ย คุณจะบอกว่าผมไปซ้ำกับเขาอ่ะมันไม่ได้นะกับสองคือกับสองคือ คำพูดนะครับผมคำพูดเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจก๊อปนะครับผมอันนี้ผมบอกบอกตรงๆเลยนะผมไม่ตั้งใจก๊อปปี้คำพูดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องของ action emotion ในการเล่นเกมถ้ามันมีคำพูดที่อาจจะซ้ำไปบ้างนะครับผมแล้วผมก็บอกว่า character ในการพากย์ของผมก็ไม่เหมือน ถ้าคุณดูดีๆคุณไม่ได้ดูแค่คำพูดนะครับผม character character เหล่านั้นผมก็ไม่เหมือน เออถ้าถ้าคุณตั้งใจดูนะแล้วในส่วนของคอนเทนต์เนี่ยยิ่งไม่เหมือนใหญ่เลยนะครับผมผมเชื่อว่าผมไม่เหมือนนะเพราะแต่ละคอนเทนต์ผมคิดเองผม create create จากจากที่ผมเอ่อสมองผมแล่นนะครับผมอ่ะจริงๆนะสมองผมแล่นผมก็ create create จากการตั้งคำถามนะครับผมคำถามว่าเออถ้าเราใส่เหรียญนี้มันจะเป็นยังไงถ้าเราเล่นแบบสไตล์แบบนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ challenge กับตัวเอง challenge กับคนดูนะครับผมแล้วก็ stream stream นี่การพากย์ยิ่งไม่เหมือนเลยนะครับผมการการตอบแชทหรือว่าอะไรก็ตามผมไม่เหมือนเลยเว้ยทุกอย่างคือ character ผมไม่เชื่อถามคนที่อาจจะเป็น เอฟ ซี ประจำของผมก็ได้นะครับผมสำหรับ channel ผมนะแล้วผมยินดีกับการที่เพื่อนพี่น้องๆนะครับผมวิจารณ์ในเชิงนี้ผมไม่ได้ตำหนิคนคนที่วิจารณ์แบบนี้นะครับผม ผมถ้าวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์นะผมโอเค แต่อันนี้คือผมมีถึงมีโอกาสได้ชี้แจงเพราะว่าการที่มีคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คนใหม่ๆเข้ามาแล้ว แล้วเข้ามาอ่านคอมเมนต์เนี้ยแล้วจะตัดสินผมไปด้วยแค่นั้นเองเข้าใจความหมายไหมถ้าเขาตัดสินผมไปด้วยว่าผมก๊อปปี้คือจบเลยถูกไหมครับ channel นี้ก็คือแม่เป็น channel ก๊อปปี้ เออซึ่งซึ่งซึ่งผมออกตัวว่าผมไม่ได้ก๊อปปี้อะ ถ้าคุณดูเนื้อหาในคลิปผมจริงๆการพากย์การตัดต่อการนำเสนอนำเสนอก็คือการตัดเพลงการใส่ sound การอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าผมเป็นตัวของตัวเองพอสมควรเลยนะ อืมนะครับผมดังนั้นการที่ผมไม่มี character เนี่ย เป็นเป็นอะไรที่ตัดสินผมแค่การแต่งตัวแค่นั้นเองนะครับผมนี่ถือว่ามีโอกาสมาได้ชี้แจงนะเออนะครับผมไม่ได้ตำหนิคนเม้นแบบนี้นะครับผมซึ่งผมต้องการซะด้วยซ้ำว่าให้คุณเข้ามากดติดตามผมนะครับผมแล้วก็ติดตามผลงานรอดูว่าสิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาออกไปในทางไหนนะครับผมนะซึ่งผมพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับผมการทำคลิปคอนเทนต์ไม่ได้ทำกันง่ายๆสำหรับคนที่ เอ่อ ทำ channel One Piece นะครับผมเอาเฉพาะคนที่ หนึ่งพัน sub ขึ้นแล้วกัน หนึ่งพัน sub ขึ้นจะเป็น channel หลายๆ channel channel ชิลลิ channel channel เอ่อหลายๆ channel นะครับผมนะหลายๆ channel เลยที่คนติดตามหลักพันขึ้นบวกๆเลยนะครับผมถามถามเขาได้เลยครับว่าการทำเกม One Piece เนี่ยแม่งได้กำไรหรือเปล่าผมบอกเลยว่าแม่งต้องทำด้วยใจเท่านั้นนะครับทำด้วยใจเท่านั้นคนดูเป็นหมื่นอ่ะผมถามว่าซื้อ ไอ ดี ดองเพชรมาเปิดสัก ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งนะเอาเอาสัก ห้าพัน เพชรก็ได้ไม่ต้อง ห้าพัน เพชรหรอกน้อง เอาแค่เจ็ดร้อยเอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนี่ย ซื้อมาเปิดเนี่ย ถามตรงๆนะคนดูคลิปนั้นหมื่นวิวอ่ะถามว่าคุณได้ได้ทุนคืนไหมก็ไม่ได้นะเออผมบอกจริงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำสตรีมเมอร์ทุกคนทำหนึ่งเขาทำเป็นตัวของตัวเองเขาไม่ได้ก๊อปใครนะครับผมกับสองคือเขาทำด้วยใจซึ่งผมเนี่ยทำด้วยใจจริงๆและผมการันตีนะถ้าคุณติดตามผมและมีข้อมูลหรืออยากจะพูดคุยกับผมผมเชื่อว่าคุณจะรักในตัวผม มากกว่าคำพูดเหล่านี้ อ่ามากกว่าการที่โดนตัดสินกับคำพูดแค่นั้นเอง ลองลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ เอ่อถ้ามีโอกาสเข้ามาอยู่เรือผมก็ได้นะถ้าผมเปิดสาขาใหม่นะครับผมสามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับผมเออแล้วคุณจะรู้ว่าน้องๆที่อยู่ในเรือผมทุกคนนะเขา จะเข้าใจว่าผมเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม <laughs> ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมนะ <laughs> โอเคนะครับก็นั่นแหละคือเรื่องราวนะครับผมนะผมขออนุญาตชี้แจงนะแล้วก็ออกตัวว่าไม่ได้ตำหนิคนคอมเมนต์ในเชิงวิจารณ์ว่าผมก๊อปนะครับผมแต่ว่าอย่าได้ว่าผมเรื่องการที่ว่าผมไม่มี character เลยนะผมมี character ส่วนตัวชัดเจนนิสัยผมกับตัวจริงแม่งเหมือนกันเดะ เหมือนกันเดะเป็นคนจริงใจพูดตรงเล่นเป็นเล่นจริงจังเป็นจริงจัง แล้วผมก็เป็นคนที่จริงจังปนความไร้สาระซึ่งมันจะทำให้ความจริงจังของผมมันดู soft ไม่ได้ดูเครียดเข้าใจปะนี่คือ character ผมฮะ นี่ผมบอกเลยว่านี่คือ character ผมใครอยู่เรือผมเข้าใจใครดูผม stream บ่อยๆเข้าใจนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนี่ผมขออนุญาตชี้แจงคลิปนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมว่าเพื่อนๆจะเข้ามาดูเยอะไหมแต่อย่างน้อยที่สุดมีคลิปที่เป็นหลักฐานว่าผมได้ชี้แจงประเด็นนี้นะครับผมถ้ามีใครยังคอมเมนต์ในเชิงนี้ เอ่อผมอาจจะ อยากแนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับผมนะยังไงผมฝากด้วยนะเออนะครับผมว่าคลิปผมแนวทางอ่าสรุปนะครับผมแนวทางการทำคลิปของผม หลังจากนี้และต่อต่อไปในอนาคต ผมจะแนะนำเทคนิคให้คุณนะครับผมเล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับผมไม่ได้เล่นเก่งขึ้นนะแต่เล่นมีประสิทธิภาพในการทำเกมมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เกมสนุกถ้าเกมมันลุยมันเดินออกไปยึดธงฆ่ากันอยู่แค่นี้เกมมันจะง่อยๆมากแต่ถ้าเกมมีเริ่มเริ่มของการใช้หัวสมอง การใช้เชิงการมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับผมคุณดูช่องนี้ได้เลยนะครับยังไงผมฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ Channel ARTORNATIVE ฝากด้วยนะคลิปนี้ก็ตอบคำถามหมดแล้วนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผมหรือใครมีข้อคิดเห็นแบบไหน ติดตามเออฝากกดคอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับ Channel ARTORNATIVE ครับผมสวัสดีครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน
よう侍。カムサリ。